คนเราตอนมีชีวิตอยู่ เคยโกรธเคยเกลียดกัน บางคนนี่ไม่มองหน้ามองตากันเป็นสิบปียี่สิบปีก็มี บางคนเป็นพี่เป็นน้องกันแท้ๆผิดใจกันนิดๆหน่อยๆไม่คุยกันเลยทั้งชีวิตก็มี แต่พออีกฝ่ายหนึ่งตายไป มานั่งร้องไห้หน้าโลงศพ อย่าให้เป็นเช่นนั้นเลยนะลูกนะ ตอนนี้ คนที่เราโกรธคนที่เราเกลียด ก็ยังมีชีวิต ให้อภัยกันนะลูก เราโกรธเราเกลียดเขาเราก็เป็นทุกข์ บางทีไอ้คนที่เราโกรธอาจกำลังจะมีชีวิตที่ดีอยู่ก็ได้ แต่คนที่โกรธที่เกลียด คิดเมื่อไหร่ก็เป็นเครียดแค้น ความโกรธมันก็เหมือนไฟร้อนๆนั่นแหละ คนที่ถือมันอยู่ มันก็มีแต่ความเจ็บปวด ถ้าเราปฏิบัติสมาธิจนเกิดสติเกิดปัญญาระลึกรู้ได้ เราจะเข้าใจว่าเรากำลังทำไฟร้อนๆให้ทำดีต่อกันเข้าไว้นะ ตอนที่เรามีชีวิตอยู่นี่นะ อย่าไปรอทำดี เมื่อตอนที่ เขาตายไปแล้ว เราถึงจะไปเคาะโลงศพ แล้วก็บอกว่า ฉันให้อภัยเธอนะ อย่ารอให้ถึงวันนั้น เคยโกรธเคยเกลียดใคร เคยอาฆาตพยาบาทใคร ปลดปมที่อยู่ในหัวใจของเราเสีย บางคน ทำไม่ดีกับพ่อแม่ พ่อแม่พูดไม่ถูกใจนิดหน่อย ก็ไปโกรธไปเกลียด ไปขอขมาท่านนะลูกนะ รักและให้อภัยท่าน เหมือนดังที่ท่านรักและให้อภัยเราเสมอ จงมีเมตตาต่อกัน ให้รักกัน ให้อ่อนโยนต่อกัน ให้เห็นทุกคน ที่เกิดมาบนโลกใบนี้ เป็นเหมือนญาติพี่น้องของเรา เขาก็คือเพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันกับเราทั้งนั้นนะลูก เขาก็ตายเราก็ตาย ไม่มีใคร ที่มีชีวิตจีรังยั่งยืน ในเมื่อเขาก็ตายเราก็ตาย แล้วเราจะโกรธกันไปเพื่ออะไรนะ